ก็กรุณาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนไต่แรงโซโล่นะครับวันนี้ไม่ได้เป็นสอนไต่แรงวันนี้จะมาไต่แรงแกนมาสเตอร์ 19,200 เนี่ยด้วยปืนกระบอกเดียวนะครับมาดูนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับผม ตามล่าหา UMP ก่อนเราเจอปืนที่เราต้องการจะเล่นนะครับเดี๋ยวเราทิ้งลูกซองอะไรให้หมดเลยนะฮะ ไป เราได้ปืนที่เราต้องการจะเล่นเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ครับตอนนี้เราก็ได้ปืนที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวทิ้งพวกนั้นให้หมด มาป้องกันตัวช่วงต้นเกมไม่ใช่ครับตอนนี้เราก็ได้ปืนกระบอกเดียวที่เราต้องการแล้ว มาดูกันนะครับว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่านะสำหรับปืนกระบอกเดียวไต่แรงแกนนะครับผม มี V O V S ด้วย ยา8กล่องเยอะไป โอเคฮะตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าวงเลยดีกว่า โอ้ตอนนี้เป็นเกมคา98ด้วยนะครับทุกคน เอาหรอเอาหรอรถมอเตอร์ไซค์เอาหรอ ตอนแรกยังห้าวอยู่เลยรถมอเตอร์ไซค์อ๋อ <laughs> ไม่ห้าวแล้วว่ะรถมอเตอร์ไซค์เลิกห้าวเลยวะ เขาจะเล่นวิ่งไล่จับกับเราหรือเปล่าวะ หนีตลอดเลยอ๋อมอไซค์เขาไม่กล้าปะทะนะครับ <laughs> ขับรถอีกแล้ว เนี่ยโซโล่เป็นแบบเนี้ย อ๋อ ดูมันขับดิ เฮ้ยเหมือนมันรู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนด้วย อ๋อ แต่ละตัว หัวแตกครับผม เนี่ยตัวขับรถอย่างชอบเลยแล้วก็ที่หนึ่งเป็นที่ของเรานะครับท่านผู้ชม อ๋อผมรู้ <laughs> ไอตัวขับรถคือเขาจะขับรถแบบไล่ชนแต่แบบเฉพาะคนที่เล่นไม่เป็นนะครับผมถ้าเจอคนเล่นเป็นเขาขับหนีอย่างเดียวเลย เนี่ยตอนนี้เราก็ได้4 คิวดีนะตอนแรกของวันเราบวกเต็มนะครับสำหรับปืนกระบอกเดียวนะ ผมอยากเล่นสไนคู่ชิบหายเลยเจอมิเช้าเมื่อกี้นี่คือมันขับหนีอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมมันไม่จอดเลยอ่ะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ที่1มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ